แก้ปัญหาได้เลยครับแบบเวลาใช้สายไปนานๆนี่เหมือนสายมันเก่าแบบเนี้ยถ้าสายไม่ไม่ไม่ก่อยปือหรอกแต่เหมือนสายไอโฟนที่ใช้ไปนานๆนะมันจะแตกมันจะหักแบบแตกที่ควบเนี่ยที่ที่ชาตินะ
อืมอืมอืม
เราก็เลยต้องหาตัวช่วยมารัดไว้ครับรัดปะเนี่ยใช้ได้นานมากผมบอกเลยผมเคยใช้สายไอโฟนตอนนั้นประมาณแบบห้าหกปีเลยนะต่อเส้นนะใช้ได้นานมากถ้าใช้
เหมือนต่ออายุอ่ะ
ใช้ใช้มันเหมือนยืดอายุการใช้งานผมได้ถอดมาจาก TikTok มันไม่ใช่แค่ว่า สายชาร์จได้นะสายไฟในบ้านเวลาต่อสายไฟได้ใช้ได้เลยนะครับ
อืม
ถอดเนี่ยเราแถบไม่ไม่ต้องใช้เทปพันสายไฟแล้วอันเนี้ยไม่ต้องใช้แล้วอันนี้มันใช้ง่ายว่าเวลาต่อสายไฟใช่ไหมสมมติเราแขนส้วมไปปุ๊บ ซึ่งก็เอาไฟลนแน่นแล้วครับคือหม้อกับการต่อสายไฟมา
เราเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่จริงๆอันเนี้ยมันเอามาใช้กับสายไฟนะแต่เราก็เอาปะประยุกต์ใช้กับสายโทรศัพท์พอสายโทรศัพท์มันหักพังง่ายเวลาใช้ไปนานๆมันแตกมันหักใน แต่พอรัดไว้มันเนี่ยมันไม่แตกไม่พังแน่นอนดูดิต่อยงอเห็นไหม
อืมแข็งแรงจริง
ใช่ครับต่อ
ช่วยได้เยอะนะเนี่ย
อ่าใช่ช่วยได้เยอะเลยมามีปัญหาแบบใช้ไปนานๆสายหักสายขาดนะผมแนะนำตัวนี้เลยหรือเอาไปต่อสายไฟเดินสายไฟในบ้านอะไรก็สะดวกมากนะครับห้าสิบบาทห้าสิบสามบาทหนึ่งกลองมีแปดร้อยชิ้นนะครับห้าสิบสามบาทดูดิ
อืมเยอะมาก
ซื้อไปครั้งเงินชายไปเลยยันลูกบวชผมบอกเลยนี่มันมีให้เหลือกไล่ไส้เลยใครอยากได้ไปกดได้เลยนะครับตอนนี้เขามีโปรนะคุ้มมากผมบอกเลยใครไม่กดพลาดมากถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับตะกร้านี่ห้าสิบสามบาทรีบไปก่อนเลย